สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับช่อง taladnatvintage นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิทยุธานินนะครับ receiver นะครับรุ่น TF 222 นะครับ24 ตัวนะครับ ตัวนี้สภาพก็ตามที่เห็นนะครับก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้าง ฟังก์ชันการใช้งานนี่ใช้ได้ครบนะครับครบถ้วนนะครับ ก็คือ เริ่มจาก ตัว VU Signal นะครับ VU Meter นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าการใช้งานมันเวลาใช้งานสภาพดีแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หลอดไฟหน้าปัดก็ติดครบอยู่นะครับ เนี่ยครับ วอลลุ่มลูกบิดก็ยังอยู่ครบ เดี๋ยวลองมาทดลองฟังดูเลยนะครับ
เป็นสถาน
โดยธนชาตฟันด์อีสปริงสนใจกองทุนโทร 02 126 83
ผู้ภัยโควิด -19 ที่ขณะนี้มีอัตราของผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มาครับใช้ต้องใช้สี่เท้าลุกนะ ก็ถ้า
แล้วทุกคนก็ เขมือบมันหมด ในตัวของเราเอง
ปุ๊บหายปุ๊บไม่ใช่ยาระงับปวด นะครับต้องเข้าใจอยู่ข้อ
นี้ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เลยแนะนำนะครับหากต้องการ
และดูแลแล้วก็ปกป้องคุ้มครอง
เราจะต้องเข้าไปอยู่ในมัสยิดเพื่อทำอิบาดะห์เพื่อการซิกรุลเพื่อการอ่านกุรอานอะไรก็ตาม
มันน่าจะเอาอยู่ละอยากเปิดก่อน วันที่
ยอดรักกัน ไม่ห่างกันเลย
นะคะเพราะว่าจากการที่ได้คุย
2019 ประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์
เพราะว่าเวลามันสอบ โดยจะให้การตอบข้อสงสัยรวมถึงการช่วยเหลือ
ผู้สูงอายุ เกิน60และ7
ต้องระวังเรื่องตาด้วยนะครับการใช้วิธี
มันก็ช่วยทำให้กระดูกหลังยังไม่มีการเคลื่อนไหว
โอ้โหเป๊ะเลยเอาล่ะ
The easy place to relax. Radio Thailand FM 88.
ที่ 2 พุทธศักราช 2562 ด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนและองค์ประกอบของคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน
นี่ครับ สถานีที่ชัดเจนนะครับ ดูอันแรกนะครับเป็น Signal นะครับ Signal จะต้องขึ้นสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็เข็ม VU meter นะครับ ถ้าตรงช่องนะครับ
วิสาหกิจชุมชน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีความชัดเจนและคล่องตัว
ตรงช่องเนี่ย
ตลอดจนการกำหนดให้กรมส่งเสริมการเกษตร
เข็ม จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับเข็ม
และสำนักงานเกษตรจังหวัด
tuning นะครับต้องอยู่ตรงกลาง
ทำหน้าที่เป็นศูนย์บริการรับเรื่องประสานงาน
ครับ ตัวนี้ volume ก็ธรรมดาครับปิดแล้วก็ต้องไม่มีเสียงนะครับ
เพื่ออำนวย
ใช้งานได้นะครับ แล้วเน็ต
ในการติดต่อกับส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ
เพิ่ มเสียงเบสนะครับ เพิ่มเสียงเบส
อสังหาริมทรัพย์เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจการของวิสาหกิจชุมชน และมีอยู่ก่อนวันยื่นคำ
ตัวนี้ตัดเสียงแหลมนะครับตัดเสียงแหลม
วิสาหกิจชุมชนซึ่งได้จัดตั้งเป็นนิติบุคคลนั้นได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียม
เห็นไหมฮะ
เพื่อประโยชน์ในการดำเนิน
เว ลาใช้งานปุ๊บเสียงมันจะตัดเสียงแหลมออกไปนะครับ
การแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริม
FC ก็คือ มันจะมีผลต่อเมื่อเราใช้ ตรงรับฟังที่สถานีวิทยุมันใกล้กันนะครับมันกวนกันอะไรเงี้ยตัวนี้ถึงจะใช้งานได้ดีมีประสิทธิภาพนะครับ AFC ย่อมาจาก Automatic Frequency Control นะครับตัวล็อกคลื่น
แก่ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล
ไหนชัดเนี่ย
ห้างหุ้นส่วนจำกัด
มันก็จะไปอยู่คลื่นนั้นนะครับคือไม่ให้วิ่งไปหาพวกวิทยุคลื่นแทรกซ้อนนะครับ
กับ สหกรณ์และ จดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคล
ตัวนี้ก็
ทำให้วิสาหกิจชุมชน
ปรับเบสนะครับ
ยาที่มีข้อผูกพันทางกฎหมายได้ รวมถึงสามารถเข้าถึงการขอรับบริการหรือการส่งเสริมจากหน่วยงานของรัฐที่กำหนดให้ผู้ขอรับบริการต้องเป็นนิติบุคคลอันจะเป็นผลให้วิสาหกิจชุมชนพัฒนาการประกอบกิจการให้เกิดความ
อันนี้เป็น วอลลุ่มไมค์นะครับ ไมค์จะใช้แจ็คอันเล็กนะครับเนี่ย ไว้เสียบพูดได้นะครับ
ใหม่ในครั้ง
เดี๋ยวมาลองดูภาค AM กันบ้างนะครับว่ารับได้ขนาดไหนนะครับ
ใช่แต่เด็กบางคนก็ชอบความ ลำบาก
ว่าทั้งสองตัว
ได้เกิดมาเป็นลูกของเศรษฐี วันหนึ่ง มีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับ
ภวันติตาตายติติวิติกิติตายติลาปตังวาปิย
ไร้พรมแดน ไม่ใช่เฉพาะการกระจายเสียงที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ แต่วันนี้
หลายสิบชีวิตนะคะ
ครับอันนี้เป็นภาค AM นะครับก็รับได้หลายสถานีอยู่นะครับ อันนี้มาดูสภาพด้านหลังบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวหนังสือยังคมชัดอยู่นะครับ ไม้ไม่บวมนะครับไม้ปิดฝาหลังนะครับ น็อตเดิม ทุกตัวเลยนะครับอันนี้เป็นน็อตของเดิมมาเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนน็อตนะครับน็อตยึดเนี่ยนะครับ ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับช่องนี้ก็ต่อ AUX ได้นะครับต่อสัญญาณเทปนะครับหรือว่า record นะครับอันนี้ก็ต่อลำโพงนอกได้นะครับ มีสัญลักษณ์บอกไว้นะครับ อันนี้ก็สายอากาศนะครับถ้าเป็น AM สถานที่ไกลๆนะครับ เราอาจจะจำเป็นต้องใช้สายอากาศภายนอกต่อนะครับ อันนี้ก็ FM ก็มันก็จะมีเสาในตัวให้อยู่แล้วนะครับ ครับ ที่ถ่ายให้ดูนี่ก็คืออันนี้เป็น ธานินรุ่นที่สภาพที่ว่าใช้งานได้ดีปกตินะครับหมายถึงว่าที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การรับฟังการอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้า ไม่ได้แบบนี้ก็คือ น่าจะต้องให้ช่างเขาดูให้นะครับปรับจูนปรับแก้เราจะได้ใช้ของที่มัน ที่คุณภาพดีๆนะครับที่ว่าใช้งานได้สมบูรณ์นะครับการฟังการอะไรจะดีกว่าเยอะนะครับ วันนี้ผม taladnatvintage นะครับก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับที่ได้มานะครับ ยังอยู่นะครับ ครับ ขอฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ